ไปแล้วโอ้เห็นแน่อื่นแล้ว ให้ตาปีนเขาเหรอ พ่อผมนั่นเหรอพ่อเอ้ยลูกๆปีนไงล่ะ
อ่าคือเก่งเหรอวะแต่ว่าโตเกียวขึ้นไม่ได้ลูกหนูขึ้นไม่ได้ ได้อยู่หรอไม่ได้แต่ตาขึ้นได้ แต่ตาโตแล้วโตเกียวมานี่มามารอพี่ตรงนี้
นี่ชิงช้านี่
โตเกียวมาเล่นตรงนี้ สไลเดอร์ไหมล่ะ
ไหนตา อยู่นี่ เจ๊เอ๋
มันอันเป็นแต่แห้งแต่มันเป็นแต่แห้งแต่มองนี่แห้งมัน
ซ่อนไว้เอาจับไว้เอา
อาชีพคนเอาใครก่อน ว้า ย
แหกเตือบอยู่ด้วยนะ
แห้ง เจ็บไหม มา one two three
ลูกเองเลย
แรงมาก
อ๋อนี่บ้านใครเขาอ่ะ
เข้าไหมล่ะ ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย กลัวไหมล่ะ กลัวไหมจ๊ะ
ไปเร็ว ร้านขายของร้านขายของ
ไปซองมึงด้วย
อือ
โตเกียวขายอะไรเอ่ยไปดูสิไปดูสิน้องขายอะไร
โอ้ยร้านขายของเหรอเนี่ย
ไปที่ไปที่ แล้วเป่าเค้กลูก โตเกียวเข้าไปก่อนนะ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
โตเกียวไว้ก่อนนะ ล้างมือไหมจ๊ะ
อันนี้
มาเร็ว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 
ปิดแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย แหม ออกมาเร็วตะเกียบออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
ไม่ออกมา
โตเกียวนั่นแหละออกมา อันนี้เร็ว
ไป
ไปไหน
ข้าว
ไปขายข้าวเหรอไปไปขายข้าวไปขายข้าวเร็ว
โตเกียว
ไม่ ไม่
โอ้ยขายข้าวเหรอ
อันนี้ก็เป็น
ขายอะไรเอ่ย กินได้ไหม กินได้เหรอ กินไม่ได้ มันกินไม่ได้นะโตเกียว โอ้ ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วไปหาพี่ตีต่ายเลย ร้านข้าวปิดแล้ว ทางนี้ ร้านข้าวปิดแล้ว
เอาอะไรเลยก็
เอา
ได้
ตีปะ
ขายข้าวมาขายข้าว
ออกมาแล้วมาขึ้นเร็วออกมาออกมา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ยอมออกมา
เจ้าอยู่ในหายุ่งมันดีกาออกมา
ร้านขายอาหาร
ขอซื้ออาหารหน่อยจ้า
ขายของ
ขอซื้อขนมหน่อยจ้า
เอ๊ะ ไปขายข้าวเร็วไปขายข้าวเร็ว
ขอซื้อขนมหน่อยพ่อค้าขายอะไรครับเนี่ย ขายอะไร เปิดเตาแก๊สหรือยังครับขอซื้อกะเพราหมูกรอบหนึ่งจานทำอาหารได้ไหม ทำอร่อยไหมครับเนี่ย โอ้ยร้านนี้จะขายอะไรนะ แม่ค้าขายอะไรนี่ เปิดร้านหรือยัง
ตาม
เปิดร้านหรือยังคะขอส้มตำหนึ่งจานจ้า
หนึ่ง
ขอไข่เจียวหนึ่งจานจ้า บอกได้ไหมดึงดึงเออ
ปาพี่ไปแล้ว
อะไรนะ
ไปแล้ว
โอ๊ย ล่มซะเนาะไม่ใช่เจ้า ไหนใครจะไปเป่าเค้กแปเด้เด้เด้ ปูดูดูดู น้องเข้ามาไหมคะน้องเข้ามาเล่นไหมคะชวนน้องเข้ามาเล่นเร็วลูกเร็ว บอกน้องเข้ามาเลยค่ะ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาเลยพี่บอกพี่เราไปเกี่ยวบอกพี่แล้ว เข้ามาเลยเข้ามาเลยค่ะ
ไม่ตาหาย
อาริตาขายอะไรครับปิ้งหมูเหรอคะ ขอซื้อปิ้งหมูนะจ้าโอ้ยบอแสบแบบบอแสบโอ้บุดอาหารบุดแล้ว
ไม่ใช่สั่งอาหาร
อ๋อสั่งอาหารเหรอครับโอเคติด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 เอาอันนี้จ้าทำให้หน่อยจ้า โตเกียวให้ยังนะลูกโตเกียว ร้านอาหารพังแล้ว ร้านอาหารพังแล้วตำรวจช่วยด้วย มีพ่อครัวทำอาหารพังแล้ว ช่วยด้วยพ่อครัวทำมั่ง มั่งครัวพังแล้ว อะไร
เอาใหม่ไหมเอาลองมือก่อน
ลองเบิ่งก่อน ลองเบิ่งก่อน
ที่ว่าเป็น
สั่งอาหาร
พ่อครัวอย่าพังร้านครัวค่ะอย่าพังร้านค่ะ
สั่งอาหาร
สั่งอาหารหน่อยจ้าติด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 ส่งออเดอร์พิซซ่าจ้า
จ้า
เร็วเร็วเร็วเอา เอามันพังแล้วจ้า ร้านค้าพังแล้วจ้า
ต้องแล้วจ้ะนี่หมูปิ้ง
หมูปิ้งหน่อยจ้า ไม่อิ่มจ้าขอหมูปิ้งร้อนๆจ้าใส่น้ำปลา
หมูปิ้งหมูปิ้ง
ทำหมูปิ้งมันเป็นเน่าตกเกี่ยววัน ทำดีๆจ้าอ้าวพ่อค้าอย่าพังร้านนะจ้า พ่อค้าอย่าพังร้านค้าเด้อลูกค้าจะไม่ได้กินข้าวเด้อ พังไหมนี่
ไม่พังอ่ะ
อืมเอามา อันนี้เมนูอะไรจ้า
ตรงนี้นี่
โอ้ยอาหารว่างจ้า
ตรงนี้
อาหารว่างใช่ไหมจ้าไม่มีอาหารอะไรเลย
ตรงนี้
โอ้ยแซ่บมากจ้า
แล้วตรงนี้มีเรื่องกะเพรา
โอเคไหนดู
อ้าว
ขออีกเลยจ้าขอเอาอีกได้ไหมจ้า
โอเค
โอเคจ้า
นี่
เสร็จเร็วมากโอ้ยกินอะไรอิ่มหน่อยเนี่ย โอ้พ่อค้ากินอาหารลูกค้ากินอาหารเยอะมากแล้วนี่
ได้
อันนี้เมนูอะไรจ้า
พิซซ่า
พิซซ่าโอ้พิซซ่าหมดแล้วจ้า เปิดเตาแก๊สหรือยังจ้า อืม จึ๊บ แซ่บมากจ้า แซ่บมากจ้า
เอาอันนี้วิ่งมา
อืมเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนใครอ่ะ
เดี๋ยว
เขาเกี่ยว เพื่อนน้องเกี่ยว อ่าใส่ใส่ไปใส่ไป
จ้าเห็นแล้วเนี่ย
ใส่ไป ปะปะออกมาปะ ไปร้านนู้นปะ
ไปล้าง
ไปร้านนู้นปะ
ไปล้างอ่ะ
ล้างอะไร
ไปล้างตรงนี้
ไม่ไปเล่นตรงนู้นไหม
อืม
ชอบตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
เพื่อนนู่นหรือเปล่า จีนาที